ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนักกู้พันใหม่ ช่องที่จะแชร์เทคนิคการกู้เงินขอสินเชื่ออย่างมีประสิทธิภาพผ่านทางแอปพลิเคชัน ตอนนี้ผมจะมาแชร์เหตุผลว่าทำไมผมจะยกเลิกบัตรกดเงินสดของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เราจะเข้าไปที่ SCB Easy กันก่อนนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเข้าหน้าธุรกรรมของฉันนะครับ เข้าหน้ารวมบัญชี สแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ ก็มาดูบัตรกดเงินสดกันก่อนนะครับ บัตรกดเงินสดก็คือ Speedy Cash นะครับ ถ้าเราใช้บริการโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ย ผมก็เลือกไปที่บริการอื่นๆนะครับ ดีจังโอนเงินเข้าบัญชี เพื่อเปลี่ยนวงเงินบัตรเป็นเงินสดนะครับ มาดูกันว่าถ้าเรากู้หมื่นหนึ่งครับ เราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็เราจะได้ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ เป็น flat rate นะครับ เป็นแบบคงที่นะครับ ในทุกการกู้นะครับ ตั้งแต่ สี่ เดือนจนถึง สามสิบหก เดือนนะครับ ซึ่งดอกเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ แต่ถ้าเราไปดูขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนเนี่ย ถ้าเราอยากได้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับสินเชื่อที่ผมมีอยู่ณปัจจุบันก็คือ SCB เจ ซี บี Platinum นะครับ ใบนี้นะครับ ก็เข้าไป เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่บริการอื่นๆ เข้าไปที่ดีจังโอนเงินเข้าบัญชี กรอกยอดกู้เป็นหมื่นบาทเหมือนเดิมนะครับ เลือกที่แบ่งชำระรายเดือนดูก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันมีดอกแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อกี้ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกกว่ากันกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่ระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยมีสูงสุดแค่ สิบ เดือน ไม่ใช่ สามสิบหก เดือนนะครับ ในการใช้งานของผมเนี่ยผมก็คิดว่าจะผ่อนสั้นๆไม่เกิน สี่ เดือนอยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าบัตรกดเงินสดที่มีวงเงิน สองหมื่น กับบัตรเครดิตที่มีวงเงินเกือบแสน ถ้าเอาบัตรกดเงินสดออกไปก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราทำการกู้แบบรายปีนะครับ และอีกผลหนึ่งนะครับ ที่ผมทำการยกเลิกนะครับ ก็คืออัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับ effective rate เนี่ยของบัตรกดเงินสดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าเป็นตัวบัตรเครดิตที่ผมจะเก็บไว้เนี่ยมันจะมีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นเราก็ควรเก็บสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าไว้ ดอกเบี้ยที่สูงกว่าแล้วไม่ใช้งานเนี่ยเราก็ทำการลบเพื่อที่ผมจะได้ไปสมัครบัตรใหม่นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านดูนะครับว่าแต่ละสินเชื่อแต่ละบัตรมีข้อดีข้อเสียยังไง หากเพื่อนๆคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็กด Subscribe กดไลค์และสามารถบริจาคสนับสนุนช่องของผม เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท หลักสตางค์โอนมาได้ ขอบคุณครับ
คำเตือน ในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอทนักกู้พันใหม่